นี่ค่ะทานให้อร่อยนะคะ ทานเยอะๆนะคะ
จ้ะ หนูจ๊ะหนูช่วยเอา ข้าวกับเงินเนี่ยใส่ถุงให้ป้าทีได้ไหม
ได้ค่ะ
ใจจ้ะ โอ๊ยโอ๊ย นี่หนู ทำไมทำแบบนี้กับป้าล่ะ
หนูทำอะไร หนูไม่ได้ทำอะไรป้าซะหน่อย
ขอบใจหนูมากเลยนะ หนูนี่นางฟ้านางสวรรค์จริงๆเลย ไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ก้าวร้าว ชอบรังแกคนแก่คนพิการ
นี่หนู เดินชนคุณป้าเขาล้มแบบเนี้ยไม่คิดจะขอโทษหน่อยหรอ
พี่สาวคะ บางทีสิ่งที่พี่เห็น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พี่คิดก็ได้นะคะ พี่สาวคะ พี่สาวแจกข้าวกล่องแล้วก็เงินใช่ไหมคะ งั้นหนูขอข้าวกล่องกับเงินหน่อยได้ไหมคะ
ฉันไม่แจกของให้กับเด็กนิสัยไม่ดีแบบเธอหรอกเธอไปซะ
ก็ได้ หนูไม่เอาก็ได้
คุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ เดินไหวไหมให้หนูไปส่งที่บ้านไหมคะ
ไม่ต้องจ้ะแค่นี้เอง <laughs> เดี๋ยวป้า ไปก่อนนะป้าไม่รบกวนหนูแล้วจ้ะ
อ๋อค่ะเดินดีๆนะคะ
จ้ะจ้ะ โง่เอ้ย ฉันแค่ปลอมเป็นคนพิการแค่นี้ ก็ได้เงินมาใช้สบายแล้ว
คนตาบอดค่ะ เชิ ช่วยทำบุญให้คนตาบอดหน่อยนะคะ ทำบุญให้คนตาบอดหน่อยค่ะ ช่วยทำบุญให้คนตาบอดหน่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย แก ไอ้อีนางเด็กบ้า แกเอาเงินมาเดี๋ยวนี้นะ เอาเงินฉันมานะ
เอ๊ะ มือถือของฉันหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงคะ
เอ๊ะนี่เธอ เด็กนักเรียนคนเมื่อกี้นี่นา ที่เธอแอบขโมยเงินกับมือถือของฉันไปใช่ไหม
หนูไม่ได้ขโมยของพี่ไปซะหน่อย คนที่เขาขโมยคือป้าพิการคนนั้นต่างหากแล้ว เอ้า ไม่เชื่ออีก นี่
ฮะ นี่เขาแอบขโมยของของฉันไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยทำไมฉันไม่รู้ตัวเลยอ่ะ อ๋อ ต้องเป็นตอนนั้นแน่เลย อ้าวคุณป้า ยังไม่กลับอีกเหรอคะ
หนูจ๊ะพอดีว่าป้าอยากจะขอข้าวเพิ่มอีกสักกล่องหนึ่งได้ไหมป้ามีหลานเล็กๆของป้าป่วยอยู่คนหนึ่งอยู่ที่บ้าน จ้ะ
ได้ค่ะงั้นคุณป้ารอหนูแป๊บหนึ่งนะ
จ้ะจ้ะ
นี่ค่ะ
ใจมากจ้ะ
ก็ใช่ไงคะ คนเดี๋ยวนี้ดูหน้าไม่รู้ใจ วันหลังอ่ะพี่สาวก็หัดระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคะ
ฉันขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันเข้าใจเธอผิดไปอ่ะแล้วก็ขอบคุณเธอมากๆเลยนะที่เธอช่วยเอาของมาคืนให้ฉันอะ
พี่สาวคะ หนูเห็นคนโดนรังแกเต็มสองตาขนาดเนี้ย ถ้าหนูไม่ช่วยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ หนูก็ต้องช่วยสิคะ งั้นถ้าพี่สาวไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน ตอนแรกอะที่เธอปลอมตัวเป็นเด็กนักเรียน เธอทำไปทำไมหรอ หรือว่าเธอไม่มีเงินกินข้าว เธอบอกฉันได้นะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะพี่ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้มีมากพอที่จะไปแจกใครหรอกค่ะ ส่วนที่หนูต้องปลอมตัวเป็นเด็กนักเรียน ก็เพราะว่าหนูแค่จะมาเอาข้าวกับเงินไปให้ลุงคนนึง ลุงคนนี้เขาก็โดนผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาขโมยของไปจนหมดตัวหมดเลยอะค่ะ
จริงเหรอ โห เธอพาฉันไปหาลุงคนนั้นหน่อยสิ
ได้สิคะ ไปกันเลยค่ะ คุณลุงคะ คุณลุง หนูมาแล้วค่ะคุณลุง
อ้าวหนูเองเหรอ นี่อะไรเลยหนู ถ้าจะมาขอเงินน่ะลุงไม่มีให้หรอกนะเพราะว่า มีคนใจร้ายอ่ะ เขาขโมยเงินของลุงไปหมดแล้ว
คุณลุงคะ หนูไม่ได้จะมาขอเงินคุณลุงค่ะ แต่หนูจะพาคุณลุงไปอยู่ในที่ที่สบายกว่านี้ ที่นั่นน่ะ มีข้าวให้คุณลุงกิน มีที่ให้คุณลุงนอนด้วยนะคะ
จริงเลยหนู สมัยเนี้ย มีคนแบบนี้ด้วยเหรอหนูไม่ต้องมาหลอกลุงหรอกนะหนูไปซะเถอะ
จริงค่ะลุง หนูไม่ได้หลอกลุงนะคะ นี่นะคะนามบัตรของหนู ถ้าคุณลุงยังไม่เชื่อหนูอ่ะ คุณลุงยังไม่ต้องไปวันนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนอ่ะ คุณลุงพร้อมเมื่อไหร่ คุณลุงก็โทรหาหนูนะคะ หนูจะมารับคุณลุงเองเลยค่ะ
ขอบใจมากนะหนู
นี่หนูให้คุณลุงนะคะ ไปกันเถอะ
ค่ะ
ลุงขอไปทำงานด้วยคนสิ
ไปกันเถอะค่ะ
ค่อยๆลุกนะคะ